สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องน้อยๆของเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้เจตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ เห็นอยู่นี่เลขล็อกจิกเด้อค่ะพี่น้อง เลขล็อกจิก วันที่หนึ่งที่ผ่านมาค่ะ เข้าไปเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งลูดกอดข้อกันมาเจ็ดหกล่างหกเจ็ดเนาะค่ะ ทั้งบนทั้งล่างค่ะ วิ่งลูด เจ็ดบนเจ็ดล่างหกบนหกล่างป้าด สาวน้อยหน้ามน คนขยันคนน่ารักที่โพดแท้ เลขล็อกจิกสามสิบหลุดไปเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังแนวทางใหม่ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง เลขล็อกจิก สาวน้อยหน้ามนคนขยัน เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ไปตามต่อเนาะกราบขอบคุญขอบคุณเลขล็อกจิกค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเลขล็อกจิกเพิ่นให้มาแล้วค่ะวันที่สี่วันจันทร์ วันจันทร์เฮาก็ไปต่อใหม่กันใหม่กับ เลขล็อกจิกค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาบนล่างเนาะ บนสี่ล่างห้า ห้าสี่ห้าแปด สี่แปดสี่เก้าสองหางสี่ตัวไล่เราจังมาบอกว่าอันเจตาวติ ค่ะบ่เป็นหยังสองหางเอ้สองหางว่าซั่น ตั้งใจเว้าอย่างใหญ่เนาะสองสองตัวสี่หางค่ะโอ้ยเนาะขอโทษขออภัยสองตัวสี่หางค่ะห้าสี่ห้าแปดสี่แปดสี่เก้าเนาะ เบิ้ลก็จะสี่สี่กับห้าห้าค่ะสองสองหางสามตัวสี่ห้าแปดสี่ห้าเจ็ด บนล่างค่ะ วงกลมทอกันเน้นห้าสี่สี่แปดค่ะสองหาง สองตัวเนาะ หางเดียวค่ะสามตัวหางเดียวสี่ห้าสี่ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขล็อกจิก วันจันทร์ที่สี่ค่ะ จันทร์ที่สี่สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาเนาะมาไปต่อกัน แคปสอบกระจัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ แคปหน้าจอไปต่อกันวันที่สี่ กับเลขล็อกจิก ต่อไป ค่ะ เซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่มวันที่หนึ่งเข้าไปแตะตัววิ่งรูดเนาะค่ะพี่น้อง เข้าไปหกวันที่หนึ่งหกบนหกล่างนี่บ่หลุดค่ะของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มวันที่สามสิบหลุดไปเนาะให้กำลังแรงใจกันคือเก่าล่ะค่ะ เอฟ ซี ของเซียนหนุ่มกับล้นหลามเนาะค่ะ เซียนหนุ่ม กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ แนวทางใหม่ของเพิ่น มาแล้วค่ะ เอามาเป็นรุ่นกันใหม่วันจันทร์สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่ม กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา ช่องน้อยๆเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะที่เขามาให้กำลังแรงใจเจตาเขามาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่เพิ่นผ่านเขามาเห็นเนาะค่ะ ถ้าเขามาพ้อคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ายังบ่ติดตามก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ ถ้าอยากเข้ากลุ่มนำเจตาก็ถ้าเห็น คิว อาร์ Code ก็ เข้าไปทางไลน์เนาะค่ะเจตาก็จะดึงเข้ากลุ่มในช่องเจตาพารวยเนาะค่ะเข้าฟรีบ่มีรายจ่ายเนาะค่ะ เข้าฟรีบ่มีรายจ่าย ถ้าอยากเข้ากลุ่มนำเจตาเนาะ มาเบิ่งแนวทางเซียนหนุ่มค่ะของเซียนหนุ่มวิ่งรูด วิ่งรูดของเพิ่น สามกับหกค่ะสามกับหก สองตัวสี่หาง สามเจ็ดสามแปด หกเจ็ดหกแปดค่ะเบิ้ลสองหางสามสามหกหกเนาะค่ะ สามตัวสามหางสามหกแปดสามแปดสามสามหกสามค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นเด่นทอกันเนาะค่ะบ่บ่มีร่อง วงกลมให้ทั้งสองทั้งสองตัวเนาะ สามกับหก แต่ว่าเน้นนี่สองหางค่ะ สามแปดกับหกแปดค่ะเพิ่นเน้นให้ สามตัวนี่สองหางเนาะค่ะสามหกแปดสามแปดสามค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเซียนหนุ่มวันที่สี่เนาะค่ะ ใครจะไปต่อกับเพิ่นก็แคปหน้าจอ เอาไว้ถ้าไปลุ้นกันสองทุ่มครึ่งค่ะกับเซียนหนุ่มเนาะ กับเซียนหนุ่มไปลุ้นกัน เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะถ้าเลขหลุดไปกะกราบขอโทษขออภัย พี่น้อง เอฟ ซี ไว้ก่อนเนาะค่ะเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะถ้าบ่หลุดเลขเข้าค่ะคันมีไผตามไผใดก็ดีใจนำนะ ดีใจนำค่ะ ถ้ามันเข้ามันหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อกับเซียนซุ่มค่ะ เซียนซุ่มนี่เบิ่งประวัติสก่อนเนาะ เบิ่งประวัติก่อนค่ะเซียนซุ่มวันที่หนึ่ง เข้าไปวันที่สามสิบเนาะค่ะเข้าไปอยู่ เจ็ดสองบนแบบบ่ต้องได้กลับเนาะเซียนซุ่มหลุดไปวันที่หนึ่งค่ะเซียนซุ่ม หลุดวันที่หนึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ บ่เป็นหยังให้กำลังแรงใจคือเก่า แนวทางใหม่วันที่สี่มือใหม่วันใหม่เฮาก็ไปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ไปใหม่เนาะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆวิ่งรูดของเพิ่นให้มาแล้วค่ะบนล่าง สี่กับสองเซียนซุ่มสี่กับสอง สองตัวสี่หางค่ะ สี่สอง สองสี่ไปกลับให้เพิ่นล่ะพี่น้อง สองสี่สองห้า สี่หกสี่ห้าค่ะ เบิ้ลก็จะสี่สี่กับสองสอง สามตัวสามหางเนาะสี่สองสี่แล้วก็สี่สี่ห้าแล้วก็สี่หนึ่งสี่ค่ะ วันที่สี่อีกต่างหาก วิ่งรูดก็สี่ค่ะ สี่กับสองเด่นทอกันเด้อค่ะพี่น้อง เด่นทอกันเนาะบ่มีร่อง เน้นก็อยู่ที่สองสี่ค่ะสองหางสองโตเพิ่นเน้นให้ อยู่ที่ สองสี่กับสี่ห้า สองหางค่ะสามตัว สี่สองสี่สี่สี่ห้าค่ะ สองหางเนาะเพิ่นเน้นสามตัวเอาชอบกระจัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้อง เฮาชอบเฮากระจัดเฮาขัดบ่ชอบเฮาก็ผ่านไปเนาะ เอาที่เฮาชอบเอาที่เฮามักเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวถ่ายคลิปเจตาให้เบิ่งก่อนพี่น้อง เอามาใส่กันเบิ่งจักหน่อยสามเซียนเด้อค่ะอยู่น้ำกันนี่สามเซียนเจตาเอามาวาง เซียนหนุ่มเซียนซุ่มค่ะ แล้วก็ล็อกกิ๊ก เบิ่งใส่กันค่ะพี่น้องแคปหนึ่งได้สอง แคปข้างเดียวเอาไปแน่ใส่กันเนาะ เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าผ่านเขาไม่เห็นเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณที่ เขามารับชมรับฟังค่ะ ของเซียนซุ่มสี่สองค่ะ วิ่งรูดสี่กับสองของเซียนหนุ่มสามกับหกอ๋อ ไปคนละตัวเลยเนาะพี่น้อง เลขล็อกกิ๊กสี่ห้า บอบอคือกันจักตัววิ่งรูดนี่ตัวพี่น้องเลยเนี่ยใส่กันเนาะ โอ้ แคปหนึ่งได้สองกราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามา ให้กำลังแรงใจช่องน้อยๆของเจตาพารวยเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ